ชุดนี้ก็จะเป็นกระทะของบอยนะครับบอยกระทะผ่า เป็นล้อ 14 นะ ใส่ All New ได้ แต่ว่าเป็น All New ปี 19 ลงไปนะครับ แล้วก็เป็นออฟที่ไม่ล้นสักเท่าไหร่นะครับ ตั้งหน้าน้อยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นออฟที่ไม่ล้นสักเท่าไหร่ เราสั่งมาเผื่อเป็นรถ D-Max รุ่นเก่า หรือจะเป็น All New รุ่นเก่า หรือไม่ก็เชฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใส่ได้นะ เป็น 6 รูนะครับ แล้วก็ออฟจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ตั้งหน้าน้อยนะฮะ ก็คือจะไม่ถ่างออกมาเยอะแหละครับนะฮะ แล้วก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น 7 นิ้วนะครับ7 นิ้วประม าณนี้นะ ให้ดู นี่ครับ ขอยกนิดนึงเนี่ยเป็น 7 นิ้วนะ เพราะว่าถ้าจะให้มันไม่ถ่างก็ต้องเป็น 7 นิ้วถึงจะดีครับนะฮะ ถ้า 7 นิ้วครึ่งก็ยังมีการออกมานิดหน่อย เป็น 7 นิ้วครึ่งครับ 14 7 นิ้วครึ่งกระทะของบอย ใส่ D-Max หรือไม่ก็เป็น All New นะครับ แต่ถ้าเป็นปี 2020 ใส่ไม่ได้นะ จานเบรกติด ถ้าจะให้ใส่ได้ก็ต้องกลึงนะครับ กลึงล้างด้านหลังออกด้วย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า 2020 เนี่ยน่าจะไม่ได้แหละ ตามหลักนะครับ ต้องกลึงจานเบรกด้วยแล้วน่าจะกลึงกระทะช่วยด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่จานเบรกต้องกลึงแน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้ากลึงกระทะหลังเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ สำหรับ All New หรือไม่ก็ D-Max รุ่นเก่าเป็น All New ปี 19 ลงไปนะฮะใส่ได้ครับ แล้วก็ล้อจะไม่ถ่างเท่าไหร่ แต่เป็นกระทะ 7 นิ้วนะครับ กว้าง 7 นิ้วนะ เป็นขอบ 14 กว้าง 7 นิ้วนะครับ จัดไปใครอยากได้มาแล้วครับ โอเค ก็มีกระทะสวยๆ เยอะแยะมากมายนะครับ มาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย อยากได้กระทะแบบไหนอย่างไร แบบราคาย่อมเยาก็มีคู่ละ 3-4 พันอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ คู่ละ 8-9 พันก็มีคู่ละเป็นหมื่นก็มีอยากได้แบบไหนทักทายมานะครับ